สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับลิลลี่อีกแล้วนะคะ ก็วันนี้นะคะลิลลี่กลับมาในลุคแบบหน้าหนาวนะคะ ถ้าเกิดสมมติใครหลาย ๆ คนนะ เคยตามลิลลี่ใน YouTube Channel ใช่ไหม เมื่อปีก่อนลิลลี่จะแต่งหน้าสไตล์เกาหลีรับลมหนาว แต่ว่าปีนี้เราจะเปลี่ยนนะคะ เป็นแบบการแต่งหน้าสไตล์ฝรั่งนะคะ ก็คือรับลมหนาว อันนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นการฝรั่งแบบลึกมากอะค่ะ มันเป็นการยังไงดีอะ adapt ให้เข้ากับเมืองไทยของเรานะคะ ก็อันนี้นะคะ ส่วนใหญ่ลิลลี่จะใช้เครื่องสำอางจาก Wet n Wild นะคะ ซึ่งเป็นราคาที่แบบเข้าถึงได้ง่ายมากๆนะคะ แล้วก็สามารถ create ลุคที่แบบดูแพงๆแบบนี้ได้ยังไงนะคะ ก็ไปดูกันเลยค่ะ
ขั้นแรกนะคะลิลลี่จะใช้ Wet n Wild Cover All Cream Foundation ในการที่จะปิดพวกรอยใต้ตาแล้วก็พวกรอยสิวนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็เซตทุกอย่างด้วย Press Powder จาก Wet n Wild เช่นเดียวกันนะคะลิลลี่จะใช้เป็นแปรงเพื่อความเบาสบายค่ะ หลังจากนั้นก็ใช้เป็น Color Icon Brow Pencil จาก Wet n Wild นะคะ ค่อยๆเขียนนะให้มันดูโก่ง แล้วก็ใช้แปรง Spoolie Brush เบนให้มันฟุ้งค่ะ แล้วก็ใช้ตัว Eye Cream Pencil นะคะ เขียนบริเวณเปลือกตาแล้วก็ขอบตาล่างนะคะ อันนี้จะทำให้ตาดูสดใส แล้วเราก็ใช้นิ้วเกลี่ยค่ะ แล้วก็ใช้เป็นตัว Eye Shadow นะ นี่เนื้อดีมากลิลลี่ชอบมาก เป็นสีชมพูนะคะ ออกมุกๆหน่อยค่ะ ทาให้ทั่วเปลือกตา แล้วก็สีขาวมุกในส่วนที่เป็นโหนกคิ้ว แล้วก็คัดเบ้าด้วยสีน้ำตาลค่ะ หลังจากนั้นก็ใช้เป็น Single Eyeshadow Color Icon นะคะ ออกจะสีแชมเปญแชมเปญหน่อย ทาทับให้ทั่วเปลือกตาเลยค่ะ แล้วก็บริเวณขอบตาล่างด้วย เขียน Inner Liner นะคะ ด้วยดินสอ Eyeliner สีดำนะคะ ทั้งขอบตาล่างแล้วก็ขอบตาบนเลยค่ะ เขียนให้ชิดโคนขอบตาที่สุดนะคะ แล้วก็อันนี้เขียน อายไลเนอร์นะคะ แบบน้ำอันนี้สีดำสนิทมากๆลิลลี่จะเขียนให้แบบคล้ายๆ cat eye ตวัดหางขึ้นให้ดูหนานิดนึงนะคะ เพื่อให้ตาดูคม เขียนเชื่อมบริเวณขอบตาล่างด้วยค่ะ แล้วก็ดัดขนตาค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ปัดมาสคาร่าเนี่ยนะคะ ด้วย Wet n Wild นะคะ อันนี้เนี่ยหัวแปรงจะค่อนข้างใหญ่นะคะทำให้สามารถชอกซอนซอนใส่ขนตาเราให้มันชูขึ้นมาให้ดูงอนได้ค่ะ แล้วก็ใช้บริเวณขนตาล่างด้วยค่ะ อันนี้ลิลลี่แปะขนตาปลอมขนม้าจาก Nessie Choice นะคะ แล้วก็ใช้ Physician Formula นะคะ Happy Booster อันนี้เป็น bronzer ใช้เป็นฝั่งที่สีน้ำตาลนะคะ contour บริเวณใต้โหนกแก้มนะคะ แล้วก็กรามค่ะ หลังจากนั้นนะ อันนี้ลิลลี่จะใช้สี Sandstorm นะคะ เป็นลิปสติกนะ ในการที่จะทำเป็นที่ปัดแก้มนะคะ เพราะว่าสีมันจะได้ดูเข้ากันกับที่ทาปากของเราวันนี้นะคะ ก็ใช้นิ้วมือเกลี่ยแบบนี้ไปได้เลยนะคะ อันนี้ปัดให้สูงใต้ตาหน่อยนะคะ แล้วก็บริเวณจมูกด้วยค่ะ ปัดเชื่อมกันไปเลยค่ะ แล้วก็ไฮไลท์ดั้งด้วย เพื่อให้ดั้งเราดูเป็นฝรั่ง หลังจากนั้นนะ อันนี้ลิลลี่จะใช้เป็นของ Physician Formula เหมือนกันนะคะ เป็นไฮไลท์ ไฮไลท์บริเวณสันจมูกค่ะ แล้วก็บริเวณโหนกแก้มนะคะ รวมถึงบริเวณจะงอยปากหน้าผากแล้วก็คางด้วยค่ะ นั้นจะทำให้หน้าเราดูสว่างขึ้นนะคะ หลังจากนั้นก็ลองทาปากด้วยนะคะ ลิลลี่จะทาสีสีนะคะ สีแรกเป็น Bare It All ค่ะ เพิ่มความเปรี้ยวขึ้นมาระดับหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นสี Sandstorm นะคะ จะให้ลุคดูแบบ grunge ขึ้นมานิดนึงนะคะ อันนี้จะเป็นสี Moccalicious นะคะ จะออกน้ำตาลขึ้นมานิดนึง จะให้ลุคที่ดูแบบแซ่บเวอร์มากยิ่งขึ้นค่ะ
Like an oven, and I'll burn myself. I just had to
สีนี้ลิลลี่ชอบที่สุดนะคะ Cinnamon Spice นะคะ สีนี้นี่จะทำให้แบบเราดูเป็นฝรั่งแบบคมเข้มแล้วก็ดูเป็นหน้าหนาว ฮิตอินเทรนด์กับ winter นี้สุดๆเลยค่ะ
Close, real close, they might learn something. She ain't nothing but a little doozy when she does it.
ก็ขอบคุณที่ติดตามชมคลิปนี้จนจบนะคะ ก็หวังว่าการ create ลุคนี้นะจะเป็นประโยชน์สำหรับหลายๆคน หรือว่ากำลังคิดว่าจะแต่งหน้าไปเขาน์ดาวน์ปีใหม่รับลมหนาวยังไงนะคะ ก็ลิลลี่ก็ได้ create ลุคนี้ขึ้นมา ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ ถ้าเกิดสมมติชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ลิลลี่ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Let me show you a few things.